มาเรามาทำสารคดีตามติดชีวิตราชาดีกว่านะครับ โอเคดูทุกคนดูทุกคนดูการเล่นราชาเลยนะครับทุกคนดูการเล่นราชาผมบอกเลยคนเล่นราชาคนนี้เป็นคนเล่นที่เก่งมากดูการจู้ของเขาดูการจู้ของเขาโอ้โหผมไม่สามารถตามเขาได้จริงๆผมบอกเลยไหนดูการเล่นดูการเดินดูการเดินโอ้โห ท่าเดินท่าทางการเดินผมบอกเลยนี่ท่าทางการเดินอย่างมั่นใจครับผมไม่สามารถตีได้จริงๆผมตีไม่โดนจริงๆดูท่าทางการเดินเขาเฮ้ยโอ้ผมตีไม่โดนด้วยว้าวดูเกาะที่เขาเสกสิเฮ้ยเกาะแบบนี้มันน่ากลัวจริงๆครับผมไม่สามารถตีเขาได้จริงๆเกาะแบบนี้ผมตีทั้งปีก็ตีไม่เข้าแน่โอ้โหดูการจู้เขาเมื่อกี้ผมเกิดโดนสตันเมื่อกี้ผมโชคดีมากเลยผมต้องตามเขาให้ทันผมต้องตามเขาให้ทันไม่งั้นผมแพ้แน่ตานี้ครับเฮ้ยแย่แล้ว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 โอ้โหเขาเด้งห่วงยางโอ้ตีพลาดแย่แล้วครับเตะละแย่ละเฮ้ยผมกรีดเฮ้ยกรีดติดส้มโอ้ทุกคนดูการจู้นี่มันอะไรกันเฮ้ยการจู้นี่มันอะไรกันเฮ้ยผมตามไม่ทันจริงผมตามไม่ทันจริงยังไงดีแย่ละแย่ละดูเหมือนว่าเขาจะยืนรอเราสักครู่นะครับเขาจะยืนรอเราสักครู่ไม่งั้นเราตามไม่ทันแน่ครับเราต้องเดินตามเขาก่อนเดินตามเขาก่อน เดินตามเขาก่อนครับเฮ้ยโอ้โหส้มแบบนี้โอ้เสียเวลาจริงครับเสียเวลาจริงแย่ละแย่ละเฮ้ยผมเดินตามเขามานาทีนึงแล้วอ่ะเฮ้ยผมตามเขามานาทีนึงแล้วอ่ะเขาจุกผมนานมากเลยเฮ้ยเขาคาดสายตาผมไปแล้วอ่ะเฮ้ยแย่แล้วโอ้โหผมตามไม่ทันจริงแย่แล้วทุกคนแย่แล้วเฮ้ย เฮ้ยแย่แล้วราชาหายไปแล้วครับว้าว โอ้ดูสิราชาเล่นแบบนี้ผมสู้ไม่ได้แน่ผมแพ้แน่เลยผมต้องตามหาราชาก่อนผมต้อง นี่เขาสามารถเขาถ่วงเวลาผมจนนักกระบี่เจอรี่ดันข้างล่างแย่แล้วผมทำไงดีเนี่ยเฮ้ยผมเจอราชาแล้วโอ้ยโอ้โหน้ำหอมแบบนี้แย่แล้วครับเฮ้ยผมต้องรีบตามไปละผมต้องรีบตามไปละเขาก็โดดลงโอ้โหแล้วน้ำหอมทำให้ผมลงช้ามากเลยอ่ะ เฮ้ยทำได้ยังไงเนี่ย เขาดันชิดเสร็จเฮ้ยเขาทำได้เขาทำได้โอ้ตาบอดโอ้การโยนน้ำหอมแบบ999 IQ ชัดๆเลยเมื่อกี้อ่ะอู pro player โยนยังทำไม่ได้แบบนี้เลยครับผมพูดจริงๆนะริมฮีโร่ต้องอายอ่ะช็อตนี้บอกเลยโอ้แล้วราชาหายไปจากสายตาผมอีกแล้วอ่ะนี่ไงเขายืนรอเรานะอันนี้คือเขายืนรอเรานะครับเขาไม่ได้อันนี้เขายืนรอเรานะครับเนี่ยเฮ้ยผมต้องตามเขาไปก่อนผมต้องตามเขาไปก่อนผมต้องตามเขาไปก่อนแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถตามราชาได้ทันจริงๆผมหาราชาไม่ทันจริงๆครับเขาเล่นได้ดีมากเลยผมไม่สามารถตามเขาได้ทันจริงๆผมไม่รู้ต้องทำไงละ เฮ้ยผมเห็นนักกระบี่เจอรี่ดันชีสไปแล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ผมพักเข้าโฆษณามีการดันชีสเสร็จไปแล้วอีกก้อนหนึ่งนะครับเฮ้ยโอ้โหแล้วมีเกาะแย่แล้วแจกันอ้าอย่าอย่าอย่าโอ้โห โอ้โอ้ผมโดนพลังฮาคิเออทุกคนผมโดนฮาคิ ฮาคิสั่งให้ผมทิ้งดอกทิ้งกระดูกไม่นะฮาคิ ฮาคิราชางั้นเหรอไอ้ฮาคิราชาไอ้มันทำให้ผมทิ้งยาให้ตัวด้วยไอ้แย่แล้วอะไรนะเอาไปให้สไปโยนไม่เอาอย่าราชาอย่าทำฮาคินี่มันอะไรกันไอ้ฮาคิราชานี่มันอะไรกันไม่นะไม่ น้องหมาอย่าทำโอ้ โอเคโอเคโอ้ฮาคิหมดละฮาคิหมดละโอ้ผมรอดละเอ้ยโอ้โหแล้วยาหายตัวก็กระดูกผมโดนฮาคิราชาเขาขโมยไปหมดเลยอ่ะแย่แล้วทุกคนโอ้โหนี่มันเป็นการเล่นแบบ โอ้ผมไม่สามารถสู้ได้จริงมันเป็นพลังเหนือธรรมชาติจริงครับมันเป็นพลังเหนือธรรมชาติจริงโอ้ฮาคิราชาเขาน่ากลัวมากฮาคิราชาเขาน่ากลัวมากแย่แล้วผมจะโอ้แย่แล้วโอ้ ผมคุมไม่ได้ผมคุมเกมไม่ได้ฮาคิราชามันถูกสั่งให้ผมคุมเกมไม่ได้แย่แล้วแย่แล้วผมล้มแน่ไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่นะ ฮาคิราชาที่มันอะไรกัน โอเคผมกลับมาคุมตัวละครผมได้ละผมต้องเอาชนะเขาให้ได้ผมต้องเอาชนะเขาให้ได้ต้องเอาชนะเขาให้ได้ เอ้ยเยี่ยมเลยโอ้ยผมกลับมาได้ละผมคุมตัวละครได้ละ นี่แหละนี่แหละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละผมต้องฆ่าเขาให้ได้เอาเลยจี๊ดมาแล้ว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 เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเคโอเคโอ้เกือบแล้วโอ้เกือบโอ้ยเขาลุกไวมากนี่มันเป็นพลังของฮาคิราชาสั่งให้รักกบีเจอรี่ลุกหรือยังไงกันเนี่ย โอ้ มา โอเคผมต้องถ่วงเวลาผมต้องถ่วงเวลาผมต้องถ่วงเวลาให้ได้ผมต้องถ่วงเวลาให้ได้ ต้องถ่วงเวลาให้ได้ต้องถ่วงเวลาให้ได้ต้องถ่วงเวลาให้ได้ ไม่นะไม่นะเขากำลังจะลุกอีกแล้ว ไม่นะเขาลุกแล้วเขาลุกแล้วเราต้องตามฆ่านักบีเจอรี่ให้ได้ ไม่ได้โอ้อย่าละอย่าละได้ได้อย่างนี้ได้แน่นอน เรียบร้อย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้ โอ้กำแพงแตกแล้วไม่นะไม่นะไอ้ผมตีเขาล้มเฮ้ยโอ้ ไม่จริงไม่จริงตัวละครผมเดินไปเองไอ้เดินไปต่อไอ้ทำไมหยุดเดินตรงนี้ไอ้ยี่ทำไมตัวละครหยุดเดินตรงนี้
No, God!
ไม่ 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 ไม
No, God, please, no!
่ ไม่
No!
อย่างนี้ผมแพ้แน่อย่างนี้ผมแพ้แน่ผมกดกี่ได้ไม่นะไม่นะ
No!
ว้าวทุกคนดูสิครับ โอ้นี่มันเป็นพลังของฮาคิราชาจริงๆผมไม่สามารถทำอะไรทีมเขาได้จริงโอ้ไม่น่าเชื่อว่าฮาคิราชาเราจะได้เห็นในเกม Tom and Jerry Chase จริงๆนะครับเนี่ย ว้าว
ไงครับ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ